อืม ต้นไม้อะไร อย่างนี้เรียกต้นไม้อะไรอะ ต้นไม้อะไรออกดอกเป็นหอยนะ เต็มเลยค่ะ โอ้ ดูสิคะ เพียบเลยอ่ะ อืม ออกลูกออกดอกเป็นหอยเลยนะคะ ดูสิ <laughs> เต็มเลยค่ะ เต็มเลย โอ้โห เต็มเลยค่ะ เยอะมากมายเลย โอ้โห ดูสิคะ ต้นอะไรเอ่ย เป็นพวงเลย <laughs> ต้นไม้ลายหอย หอยทากค่ะ หอยทาก โอ้โห เยอะมากเลยค่ะ ทำไมมาอยู่กันเยอะแยะเลยนะคะ เขามาเป็นอาหารของเขาเนาะ เกาะเต็มเลยค่ะ แม้แต่หญ้านี่ก็ยังมีนะ ดูสิ เต็มเลยค่ะ ไม่ใช่ต้นเดียวด้วย เพียบเลยค่ะ เพียบเลย โอ้โห ต้นอะไรเนี่ย เป็นหอยทั้งต้นเลย ลายเหมือนหอยเลย อืม เพื่อนเห็นไหมคะ ดกจริงๆ ต้น ต้นหอยทาก ต้นหอยทากนะ เพียบเลยอะ โอ้โห ไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้มาก่อนนะ แล้วไม่ใช่แค่ต้นเดียวนะ เพียบอยู่หลายต้นด้วย โอ้โห ก็เขาก็จะเป็นอาหารของเขาเนาะ เห็นไหมคะ เป็นอาหารของน้องๆอ่ะ อืม แม้แต่ต้นนี้ก็ยังมีนะ แต่น้องกินซะเป็นแบบนี้เลยนะ นี่ กิ่งก้านนะคะ กิ่งก้านเป็นแบบนี้เลยค่ะ โน้มเลยนะคะ ดกมากเลย <laughs> ดกมากเลย <laughs> ผลไม้หรือผักอะไรนี่ ดกจริงๆ เป็นพวงระยะเลยนะ ดกมากเลยนะคะ เดี๋ยวดูสิ เออเฮอ มากมายเลย ออกดอกออกผล เราควรจะเรียกต้นไม้นี่ว่า ดอก เอ่อ ต้นหญ้านี่ว่าอะไรนะคะ ว่าต้นอะไร ขอชื่อคนละหนึ่งชื่อหน่อยนะคะ เพียบเลยค่ะ แถวนี้เต็มเลย เป็นที่ของเขาเลยเนาะ มาอยู่รวมกันตรงนี้ ธรรมชาติ ดูสิคะ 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 สิคะ เป็นพวงระยะเลย